สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบการทำงานของรถดันจากค่าย Caterpillar ซีรี่ย์ 3 กันครับ คันนี้ CAT D6R-3 LGP มาพร้อมกับแทรคตีนไก่ขนาด 910 มิลลิเมตร ใบมีด 4 ทิศทางนำเข้าจากญี่ปุ่น น้ำหนักรถอยู่ที่ 21.7 ตัน ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 8,800 กว่าชั่วโมงครับ สเปคของเขานะครับจะวางเป็นเครื่องยนต์ CAT C9 200 แรงม้า เดี๋ยวทดสอบการทำงานให้ชมกันครับ ไปดูตัวรถรอบๆคันกันบ้างครับ คันนี้ CAT D6R-3 LGP มาพร้อมกับแทรคตีนไก่ขนาด 910 มิลลิเมตร ใบมีด 4 ทิศทางนำเข้าจากญี่ปุ่น สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับกันได้ครับ ที่ P&P เรามีฝ่ายขายและทีมช่างคอยให้บริการทุกวัน เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงครับ เข้าไปดูด้านในกันบ้างครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ